ถ้าถอดผิดถอดถูกต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกผมจะได้รื้อ CX คันนี้ดูครับ สวัสดีครับ เจอกับ Loongder Rider อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาเช็คถังน้ำมัน แล้วก็หม้อกรองอากาศรถดูครับ ของ cx125 คันนี้ หลังจากคลิปที่แล้วล้างหม้อน้ำไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากได้รถคันนี้มายังไม่ได้เช็คเลยครับ แค่ลองสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ล้างหม้อน้ำแล้วก็เปลี่ยนยาง ถ้าถอดผิดถอดถูกต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะลองรื้อ ที่เป็นครั้งแรกผมจะได้รื้อ CX คันนี้ดูครับสำหรับความพิเศษของ GILERA cx125 นะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของอิตาลีนะครับ ในสมัยนั้นรถญี่ปุ่นยังไม่มีถังน้ำมันเป็นพลาสติก ABS นะครับ ของ Gilera นี่ครับ จะเป็นถังน้ำมันพลาสติกครับเนี่ยถังน้ำมันพลาสติก ABS จะมีถังพักน้ำแล้วก็มีถังออโตลูปครับ จะซ่อนไว้ในเฟรมตรงนี้เลยครับ แล้วพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ วาล์วน้ำมันหรือเราเรียกก๊อกน้ำมัน ของ Gilera จะมี2วาล์วนะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกว่าวาล์วภายนอก วาล์วตัวนอกนะครับ วาล์วตัวนี้วาล์วตัวนอกเป็นตัวปิดเปิดเวลาเราขี่นะฮะแล้วมาดูวาล์วอีกตัวหนึ่งครับ วาล์วอีกตัวหนึ่งจะอยู่ใต้ถังตรงนี้นะครับ จะอยู่ใต้ถังตรงนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับที่เป็นเกลียวเนี่ยนี่ครับ เป็นเกลียวนะครับถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นเปิด หมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นปิดครับ นี่ก็เป็นปั๊มน้ำปั๊มออโตโมไม่มีคันสตาร์ทนะครับรูคันสตาร์ทปิดไว้เลย จะเป็นไดสตาร์ทแทนครับนี่ฮะไดสตาร์ทไดสตาร์ทอยู่ตรงนี้ครับเรามาเลื้อดูกันครับถอดเบาะก่อนครับ มีตัวล็อกเบาะครับใต้เบาะก็จะถอดน็อตตัวนี้ครับ ถอดน็อตตัวนี้แล้วก็น็อตตรงนี้ครับ ต้องถอดท่อพักน้ำแล้วก็ท่อตะลุปออกก่อนครับ ผมจะปิดวาล์วน้ำมันก่อนโอเค ปิดแล้วครับ น้ำมัน ท่อพักน้ำครับต้องเอาออกก่อน ปิดแล้วครับปิดน้ำมันแล้ว มีอยู่นิดนึง ลืมครับต้องถอดสายไฟถังน้ำมันก่อน ลืมครับต้องถอด มีสายไฟ วัดระดับน้ำมันด้วยครับ ยากเหมือนกันครับยากเหมือนกัน ออกแล้วครับ ออกแล้วตัวรูป ไปที่เดิมก่อน นะครับ ถังน้ำมัน แล้วมันมีวาล์ว ที่ผมบอกว่ามันมีวาล์วนี่ ตรงนี้ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาเป็นการเปิดนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตามเข็มผมจะปิดก็ หมุนทวนเข็มครับ อันนี้หม้อกรองอากาศอันนี้คือระบบไฟเมื่อกี้ครับ ระบบไฟถังน้ำมัน อันนี้ถังออโต้ลูป ดูก่อนครับว่ามันจะขันน็อตตรงไหน คลายสายรัด แล้วก็หมุนน็อต โอเคมีน็อตอยู่2ตัว น็อต มีน็อต2ตัวครับน็อตตรงนี้แล้วก็น็อตตรงนี้แล้วก็คลายสายรัดตรงคาบู โอเค โอเคออกแล้วครับหม้อกรอง โอ้ใสปิ้งเลย เนี่ยคาบูโหปากเบ้อเร่อเลย กี่มิลครับเนี่ย คาบูผมคงไม่ถอดเพราะว่ามันสตาร์ทได้ปกติของมันอยู่ครับ คาบูผมจะไม่ยุ่ง เดี๋ยวไปกันใหญ่ หลังจากรื้อกรองอากาศรื้อถังน้ำมันแล้วครับ มาดูข้างในกันครับ โอ้ สายคันเร่งครับ สายคันเร่ง อันนี้ระบบไฟ อันนี้ระบบไฟไม่รู้อะไรบ้างครับ สัญลักษณ์ระบบไฟอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ ผมไม่ใช่สายนี้โดยตรงด้วย เช็ดก่อนครับเช็ดก่อนเช็ดก่อน ทำความสะอาดก่อน โอ้ ใครรู้บอกด้วยนะครับอันนี้มันเป็นระบบอะไรครับ มีสายไฟ4เส้น มีสายไฟอยู่4เส้น และก็มี สัญลักษณ์สีอยู่4สีครับ โอ้สุดยอดเลยครับเทคโนโลยีรถแข่ง เทคโนโลยีรถแข่งครับเทคโนโลยีรถแข่ง ของอิตาลี